ตัดหน้าให้ปื้มนะ
ฮะ
ตัดหน้าให้ปื้มครับ
ท่อนี้ปลื้มจองเลยมันมาดูไว้แล้วใช่ไหม
ครับ
ตัดหน้ามันปะ
ก็วันนั้นที่ผมมาดูกับไอ้ปื้มนะครับ
ใช่ท่อชาญสปีดนะครับ อันเดิมก็คือ อะไรโอราชบุรีเนาะหนุ่มเนาะ ให้หนุ่มหันมาดูจะได้เห็นทุกคน ครับ เรียนที่ไหนครับ
วินัยการอาชีพคุณครับ
ถูกแล้ว ติดตั้งเสร็จครับจะลองเสียงดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ชาญสปีด ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ลองฟังเสียงดูหน่อยครับกับรถ 2022 นะครับ ว่า จะเป็นยังไง นุ่มๆ ปลื้มฟังเสียงเด้อปลื้ม ลั่นใช้ได้อยู่ แต่เวลาเราขับช้ามันก็ไม่ดัง โอเคในที่สุดก็ติดตั้งเรียบร้อย กลับบ้านเลยนะครับผม เราลองเสียงท่อหน่อยที่ตอนกลับ